ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติงานของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมาพูดคุยกันนะครับ เริ่มที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกันหมายถึงว่า เลือกทั้งนายกเทศมนตรี เลือกทั้งสมาชิกสภาเทศบาลหรือเลือกทั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็จะต้องมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย9คนนะครับแต่ถ้าเลือกเฉพาะ สมาชิกหรือเลือกเฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีกรรมการประจำหน่วยเนี่ยเพียง7คนนะครับ สำหรับในคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจึงจะแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยได้นะครับ และในส่วนของประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเขาก็แนะนำให้ พิจารณาแต่งตั้งจากข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดนะครับตรงนี้เขาเน้นนะครับว่าให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ หน้าที่และอำนาจของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ย 1. ดำเนินการเกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนนการนับคะแนนในที่เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วก็รายงานผลการนับคะแนน 2. ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะคนพิการ คนที่ทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ 3. สอบสวนวินิจฉัย ชี้ขาดการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือการทักท้วงเกี่ยวกับการลงคะแนนเลือกตั้งการคัดค้านการนับคะแนนเลือกตั้งหรือการรวมคะแนนเลือกตั้งนะครับ 4. ดำเนินการกล่าวโทษกรณีเห็นว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้น 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายนะครับสำหรับระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ต่อมานะครับพ้นจากตำแหน่งหน้าที่นะครับเมื่อปฏิบัติหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับและได้นำสิ่งของส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นก็เป็นอัน สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จำนวนอย่างน้อยที่เลือกตั้งละ2คนนะครับ กรณีที่มีผลต่อความปลอดภัยอาจแต่งตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตามความเหมาะสมคุณสมบัติของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ หน้าที่นะครับมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยในที่เลือกตั้งสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยรักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้งหีบบัตรเอกสารอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องตลอดระยะเวลาจนเสร็จสิ้นภารกิจ รับแจ้งเหตุกรณีที่มีการกระทำความผิดกฎหมายว่าโดยการเลือกตั้งในวันเลือกตั้งนะครับ จับกุมและควบคุมตัวผู้กระทำความผิดส่งพนักงานสอบสวนกรณีที่ได้พบการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันเลือกตั้งหรือได้รับแจ้งโดยมีพยานหลักฐานอันน่าเชื่อถือนะครับและผู้กระทำความผิดยังปรากฏตัวอยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งโดยให้ถือว่าเป็นกรณีพบการกระทำความผิดซึ่งหน้านะครับ สำหรับการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเนี่ยนะครับ กรรมการประจำหน่วยอาจจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยสนับสนุนในการปฏิบัติงานเช่น ถ้ามีกรรมการประจำหน่วยมาปฏิบัติหน้าที่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง จนกว่าจะมีกรรมการประจำหน่วยมาครบนะครับ 2. มีกรรมการประจำหน่วยเนี่ยออกไปจากหน่วยเลือกตั้งระหว่างการลงคะแนนนะครับหรือมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากหรือในช่วงของการนับคะแนนตรงนี้ก็อาจจะขอรับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้นะครับ ระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ สิ้นสุดหน้าที่เมื่อ ได้ปฏิบัติหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ได้นำสิ่งของส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เป็นอันสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนั่นเองนะครับครับนี่ก็คือ เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการการเลือกตั้งนะครับได้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำหน่วยเลือกตั้งนั่นเองนะครับครับสำหรับในรายละเอียดตรงนี้นะครับก็อยู่ในคู่มือการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับซึ่งจัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับซึ่งยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปหน้านะครับ